เฮ้ย อย่าเอาให้อย่าเอาให้อย่าเอาให้ เอ๊ะเราบอกไอ้เฟิร์สยังวะ ว่าไอ้เฟิร์สมันต้องซ้อมแทนเนี่ยไอ้สัตว์
ค่อยบอก วันนี้ก็ได้
ไม่เพราะว่าสิบเจ็ดเราแข่ง วันเท่าไหร่วะเพราะว่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามมันก็ช่วงแข่งอะแต่ไอ้เหี้ยตะมะแม่งไปงานบวชใครไม่รู้ไอ้สัตว์
ไปงานบวช พิมพ์เปล่า
งานและงานแผนเขายาวด้วยนะ
งานบวชพิมพ์อ่ะ ใช่ไหมยายใช่ไหม
ไม่แต่เดี๋ยวก็วันนี้ถ้าเราแข่งจบมันต้องคุยกันหน่อยนะเว้ยว่าถ้าพี่มาไม่อยู่เนี่ยไอเราจะไอเฟิร์สหรือจะเอาพี่มาลง
หมายถึงว่าถ้าถ้าฝืนฝืนลงพี่มาลงไปอะเหรอใช่ไหม
ไม่เพราะเพราะว่าพี่มามันกลับมาทันนี่มันกลับมาหนึ่งวันก่อนแข่งอะแต่คือไอ้วันนั้นมันจะได้ซ้อมขวัญซิ่งวันเดียวไง
ประมาณนั้นเหรอ อ่าเข้าใจ
มันตัดตัวไปเจ็ดสองแล้วปะ เอาผ่านนี้ก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยไม่เพราะว่าถ้าเป็นไอ้แข่งมัน
เราเราแข่งจบก็ได้นะพี่เรา
มันมันมันสายล่างกับสายบนแข่งก่อนปะเราต้องดูก่อนเป็นกูดูให้ หมอมันสายล่างแข่งก่อนถ้ามันเนี่ยควรชนะเพราะพี่มามันกลับมาสิบเก้า
สิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า
ใช่ปะสิบเก้าหรือยี่สิบวะ
สิบเก้าคือวันที่เท่าไหร่วะ
สิบเก้าใช่ไหมสิบเก้าคือวันพุธ เอ้ยหรือมันกลับยี่สิบวะ
กูถามว่าสิบเก้าวันที่เท่าไหร่ไม่ได้ถามวันวันไหน
อะไรของมึงเนี่ยสิบเก้าวันที่สิบเก้ามึงต้องการอะไรกูเนี่ยฟิน
ไม่ตอบ
ไม่ได้ค่อยคุยกันได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวค่อยถามให้มาชัวร์ๆไม่แต่แค่แบบว่า
ไม่มัน ไม่มันไม่ไม่รู้ว่ามันต้องอยู่กับพี่สาวมันหรือเปล่า ก็รู้อยู่เวลาพี่สาวมันกลับมาแม่งงานยาวอ่ะ
เอาให้เสมอตามะ รักพี่มาครับแต่ประจำเลยนะไอ้สัตว์
เวลาเวลาแบบเฮ้ยวันนี้พี่สาวกูกลับมา ประจำอ่ะถูกปะล่ะ
หรือหรือว่าต้องถึงไอ้นี่วะ
ถ้ามันแบบไปกับพี่สาวอีกก็
ทุกคน มาเชปลาเก่าไหม
ไม่รู้ว่ะ
มาเชลุงหมี หมีก็ลั่นให้ดิถ้ามาเชลุงหมีอะ มาเชลุงหมีก็ซวยดิ อะไรให้มา บัง ใช่แต่พี่มาเวลาพี่สาวกลับมาอะไรพี่มานี่ตลอดเลยผมผมผมต้องคุยกับพี่มาอยู่ ไอ้ซวยเอาซวยไงคุย นะครับไม่ครับ DK ก็อย่างนี้อยู่แล้วนะครับอยู่อย่างนี้ก็เรื่อยๆตลอดนะครับ ไม่รันเดี๋ยวก็ไม่หยุดรัน คิดอยู่เหมือนกัน กับ ทุกคนรู้ว่าคำที่ทุกคนพูดอะ ผมพูดอย่างนี้ทุกครั้ง พี่มาเวลาพี่สาวพี่มาถ้าพี่มีธุระพี่บอกพี่สาวพี่เว้ยอย่าเพิ่งมา เพราะงั้นก็ต่อมันไม่ได้ มันไม่ได้เสียงตามะทุกคนน่านึกออกอะ บอกพี่สาวว่าแปดแสนจบค่อยกลับเออว่ะที่ผมหรือผมต้องเอาไม้ตายเรื่องเงินไปพูดวะ ไม้ตายเศร้าไหมพี่ ไม่เศร้านะครับ ไม่เศร้า พอใจไหม ไอ้ไอดีนอไปมันคือมูลาสองวะ มันคือมูลาร่างใหม่เหรอวะ เฮ้ยดีน็อป มึงไม่เคยเล่น FiveM เลยแต่คือมึงดู FiveM ใช่ไหม แล้วมึงมาดูกูได้ไงวะมาบอกกูดิ โอ้เกินไป เกินไป อันนี้ทุกคนว่าหน้าตาผมสดชื่นนะ มันภูเขามาครับ ของมัน <laughs> ยูฮู นี่ครับฝรั่งสวัสดีครับคนไทยสวัสดีครับสวัสดีครับคนไทยครับ สวัสดีครับคนไทย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคนไทยครับสวัสดีครับ
เหนียวเหนียว
ไม่ได้ครับสอบตกอังกฤษด้วยอุ๊ยอะไรอะ เคยมีคนพูดว่าหน้าเหลี่ยมกับพี่จอนพี่จอนไหนพี่จอน เอ็ม เอฟ วี หนึ่งอะนะ เป็นฝรั่งแต่พูดไทยสำเนียงจีน อะไรคือไทยสำเนียงจีนวะ พูดได้ผมไม่อยากพูดหน้าตีผมเขินผมเก็บพูดกับพ่อผมครับ พูดกับพ่อมึง เออ ผมมีความฝันจะเป็นที่แชทที่เรียน ไม่ต้องฝันหรอกทั้งนั้นนะฝันมึงสำเร็จแล้วตั้งแต่มึงพิมพ์คุยคุยคุยแล้ว ฝันมึงสำเร็จแล้ว ฝันมึงสำเร็จแล้ว
พี่เลี่ยมถือปืนเลยก็ได้นะพี่ผมดูทรงน่าจะได้เล่นปืนนะ
ใช่เหรอ
เพราะเขาถือปืนนะพี่
มึงจะไปถามเขาก่อนเดี๋ยวก็จะถือเฉยก็ได้อีเหี้ย เขาก็กี่โมงอะ
กดได้ยี่สิบสองกับยี่สิบ
จอนเราไม่ถามดิ แต่เล่นปืนก็ดีนะได้วอร์ม ยิงไม่ลงก็รู้เลยว่านี่ชิบหายแล้ว จะทำต่อแบบสม่ำเสมอความฝันจะหยุดลง
อาวุธล้วนครับพี่ชาย
กินอะไรก็ไม่รู้ กูไม่รู้ของที่กูกินคืออะไรแม่สั่งมาให้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทุกช่องที่เรือนพี่เจเป็นดาบหมด สวย ไม่เวลาพี่เจพี่เจเฉยเวลาพี่เจแบนทีพี่เจเขาแบนหมดทุกช่องนะกูบอกก่อนนะ เขาแบนเขาแบนทุกช่องเลยนะ ไม่แล้วมึงเล่นมาโลอารมณ์เรื่องอะไรวะฮะ ดูมึงเป็นคนรู้เรื่องอยู่นะฮะมาโลเรื่องอะไรวะ ฮะ เอฟเซนแต่ฝีมือมั่นใจอยู่ มั่นใจเหรอวะไอ้ขี้ฝันเลย ฮะมั่นใจเหรอวะไอ้ขี้ฝันเลย หนังแม่งเครียดอ่ะ อ๋อ ไม่อันนี้อันนี้อันนี้โกหกมาเนี่ยอันนี้แบบ
พร้อมลุยยัง
มา
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อันนี้อันนี้มา
เอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
มาเวมาเวเครียดก็เลยเลือนมานะฮะไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยเขาไม่แตะไงวะ
โทษครับ
ตายสอง
ไม่โทษพา เต็มกระเป๋า ที่หมายความว่าเต็มหัว แม่งตัวแล้วอู้ ไอ้เหี้ยตัวไม้ตีแล้วอู้ เฮ้ย
มันมันจะเจ็บ
เสียแต่ไหมพี่วาโลยิงหัวเปิดเยอะนะครับ ยิงหัวบอทนะป่ะยิงหัวบอทไม่นับนะอันนี้ขออนุญาตพูดไว้ก่อนเลยนะ ว่ายิงหัวบอทไม่นับให้นะ วิโทษชอน ฮะ
โอเค
ฮะ แบบนี้ไม่สวยอะ แบบนี้ไม่สวยอะ <laughs> เอาดิโดนหยงชุนใบข้าวเหนียวอะ หยงชุนใบข้าวเหนียวอะ เออ เอาดิเดี๋ยวโดนลุมสองอะเดี๋ยวลุมสองอะอุ้ย สวยนะ
โทษวัน
สวยครับบอสมัมอุ้ยบอสมัม
เออครับ
เฮียบอสมัมเอาให้เสมออะ อันนี้อันนี้ไม่มัมนะอันอันอันนี้บอสเมม อันนี้บอสเมม อันนี้เมมละ โดนงานสไลด์ไหม โดนงานสไลด์ไหม มับ มับ อย่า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  กูวิ่งหลอกไงกูวิ่งเข้าซอกกลางไง โอ้ โอ้ แต่ยังต้องต้องเอาเพื่อนก่อนนะต้องเอาเพื่อนก่อนนะอย่าอย่าอย่าคนลงห้ามซ้ำคนลงห้ามซ้ำรู้ใช่ไหม อืมตีเหรอฮะ ถูกแม่งเลยแค่นั้นนะ
เปลี่ยนให้เอาเปลี่ยนให้
แคนก่อน โอ้โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยคุยไปไหนไปไหนหมดวะแม่งอมวะ จะไปชุบบนปั๊มก็เดี๋ยวโดนสไลด์อีกกูไอ้เหี้ย เอาหน่อยนะ DK หน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำเหี้ยบนเขาครับนั่น กดจีแม่งเลยให้ลูกกูแตก นั่นนะเออ ผมจะลงไปขึ้นมันแบบโดนจี้สามสี่ตัวไง ก็เลยไม่ไปดีกว่า เขาเหลือกี่คนเนี่ยเขาเหลือห้าแล้วปะเนี่ย อุ้ย อุ้ย เมิด อ๋อยังเหรอ อุ้ยอุ้ยชอน มับสวยคมน้อง ถ้าชุบพี่เนี่ย เปลี่ยนเกมไปนะ จากเกมดีไปเกมพังเลยนะ แล้วมันเกิดจากได้ไงวะมันกดจีกันเหรอวะ DK เอากูไปชุบที่หน้าผา เฮีย กูชุบที่หน้าผา เกิดอะเกมเปลี่ยนอะ จากนำนำอยู่อะ DK ซวยแล้วไอ้เฮียอุ้ยใหญ่
รีรีใหม่ก่อนนะ
โดนหมายเฮียอะไรวะ กูโดนเฮียอะไรวะ โดนกูโดน damage ใช่ไหม โดน damage ใช่ไหม
รีเพื่อนนี้รีเพื่อนเดี๋ยว
เฮีย ฟรี ไม่อยากเล่นแล้ว แม่ง ไม่อยากเล่นแล้ว ห่วย สะดุดเหรอเออวะเฮียหรือกูสะดุดวะ เอาไงระบอสกูมาชุบกูแล้วไง เอาใหม่นะเอาใหม่นะรอบนี้เรียบต้องเอาใหม่นะ เรามีเรียกเอาใหม่เรามีเรียกเอาใหม่
ทีมาทีมาได้ปะ
เออ สวยแล้วบอส สวยแล้วบอส เวี่ยง
สองนะ
ชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่
ตายสองตายสองตรงกู
รอก่อนนะรอก่อนนะ อย่าตายนะเบนซ์ เกิดเกิดน้องชาย
ชุบอยู่ชุบอยู่ไปเล่นนะไปเล่นคนชุบอ่ะ
เขาใต้สองเขาชุบอยู่ข้างบนเขาชุบอยู่ข้างบนคนหนึ่งนะ
นี่ไงรอบนี้โดนกูแพ้ตั้งหลายรอบจัดไอ้รอบนี้ต้องเมมหน่อย คนนี้ไม่ฆ่ากูหลายรอบมากยก อุ้ย โหดนะเลี่ยม
ตาย
เดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวคนเดียว
มาแล้วมาแล้ว
สวยเบน
ที่กูอย่างฟุกอะไอ้ที่กูทำได้ไงวะ เฮีย กูฟุกจัด
พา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 ไปกัน
คงไม่ได้ให้มันเสียไปทำปากดีไปเถอะอาร์ต ทำปากดีไปเถอะ สุดท้ายช็อตปิดเกมมันคือผมครับ ที่ผมเปลี่ยนเกมจัดเลย
เปล่าอะไรครับผม
สองเก้าหกครับสองเก้าหก
ต่อแล้วครับ
เป่าสี่ศูนย์ห้าครับ
เปล่าอะไรนะครับ
สองเก้าหกครับสองเก้าหก ขอบคุณ
นี่ครับ
ต่อแล้วนะครับ
ครับ
สี่ศูนย์ห้าครับสี่ศูนย์ห้า
ถือว่าให้ช็อตสำคัญ เดี๋ยวมันโหดจริงแต่แต่แต่อย่าเพิ่ง
แต่ตอนที่ผมแจ้งพี่ภาพเขาหลับไหมครับ
shouting พูดเลยมันจะดูเป็นการไอ้นี่ เหนียวโหดจริงนะเหนียวนะลั่นให้นะ
ผม
ถ้ายาจังหวัดนั้นคือยายัดหมูอ่ะ
ครับผม ครับผม
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
อ่า เอ้ยอย่างนั้นก็มีคิวบ้างวะ ไอ้เหี้ยอย่างนั้นก็มีคิวบ้างวะประเด็นหลักเลย แค่มีคิวบ้างก็ดีใจแล้ว
ต้องรีบไปร้านบนนะ
ตอนนี้ต้องกดคีย์แล้วนะ ถ้าไม่กดคีย์นี่คือไม่คุ้มเลยนะ ถ้าไม่ใช่กดคีย์นี่คือไม่คุ้มเลยนะ
ร้านบนนะร้านบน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 ร้าน
น้องชอน ออกไหมออกไหม
ไม่ออก
โอ้งอม
โอ้
ว่าไงพี่เด่น
ไงผมเรียกว่าเน้นสำคัญครับ